บุญ ส่งเธอมา รักห่วงเวหา รักการเหินฟ้า รักหน้าที่เสี่ยงชีวัน พร้อมเสียสละ ด้วยใจมานะที่จะคอยคุ้ม ครอง ป้องกันภัย ให้สุขสันต์ แสนเก่งกระไร เธอใช้ ชีวิต ดังชาวสวรรค์ บินดันเหนือแผ่น เมฆา ท้องฟ้าเมืองไทย วันนี้ใช้ชีวีให้สุขสรานพรุ่งนี้อันตรธานเศร้าโศกใจสูญสิ้นชีไปไม่แน่ไม่นาน เธอชาวลูกฟ้า ล้วนกล้ากลางสมร ถึงคราวสู้ ดัสกร เราขอส่งพร ให้เธอ ปลอดภัย
คลั่นคลื่นวีดวิวก้องฟ้า ที่ยานขึ้นสู่เมฆา งามสง่าดังพญา อินทรี ยิ่งใหญ่ในนภา เหินฟ้า มีอิสระเสรี วันนี้เรา ดูโลกให้โสภี พรุ่ง นี้ชีวีไม่รู้ นวายไม่ เสียดาย ชีวา หลับเธอคนดี ยามนี้มีเราคอยเฝ้าเวหา นภาเมธนีดล นภาพลภูมิสิริ ช่วยรักษาคุ้มภัย ล่องลอยเดียวได้ยิ่งเหงา เห็นมีแต่เดือนและดาว มีใครเล่าคิดถึงเรา หนาวใจ ยามยำสนธยา นกกา ยังบินไปหาเพื่อนใจ แล้วเรา บินกลับไปหาใคร โอ้ใคร ฝากใจและชีวิน ให้ นักบิน ทัพอากาศไทย หลับเธอคนดี ยามนี้มีเราคอยเฝ้าเวหา นภาเมธนีดล นภาพลภูมิสิริ ช่วยรักษาคุ้มภัย นภาเมธนีดล นภาพลภูมิสิริ ช่วยรักษาคุ้มภัย นภาเมธนีดล นภาพลภูมิสิริ ช่วยรักษาคุ้มภัย
ศักยภาพเหนือขอบฟ้า แอ๊ดเทวดานำเสนอรายการยิงผ่านดาวเทียมทางวิทยุเครือข่ายกองทัพอากาศประกอบด้วย สถานีวิทยุทอศูนย์สองลพบุรี ความถี่เจ็ดร้อยหกสิบห้ากิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุทอศูนย์สี่ตะคลี ความถี่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุทอศูนย์หนึ่งศูนย์พิษณุโลกความถี่ เก้าร้อยห้าสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ วิทยุกองทัพอากาศสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย
สถานีวิทยุกองทัพอากาศ ร่วมกับบริษัทแอ๊ดเทวดาโฆษณาจำกัด ขอนำเสนอ ข่าวเด่นประเด็นดัง สู่ท่านผู้ฟังทั่วราชอาณาจักร และณบัดนี้ ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่รายการ ข่าวมันทะลุฟ้า ทีมข่าวแอ๊ดเทวดาดำเนินรายการ
ผมนี้เป็นจ่าเงินเดือนมันน้อยนายเรือนายร้อย
สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดียามเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบ นะครับ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็ตรงกับแรมขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน แปด นะฮะ สีมงคลคือสีฟ้ากับสีเทานะครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการข่าวมันทะลุฟ้านะครับ อีกสักครู่ครับ ในเวลา ห้านาฬิกาจนถึง เจ็ดนาฬิกานะฮะ ขณะนี้เวลาตีสี่สี่สิบแปดนาทีแล้วนะครับ ติดตื่นขึ้นมาติดตามรับฟังและรับชมกันได้นะครับ กองทัพอากาศครับ ระบบ เอ เอ็ม นะครับ ทอศูนย์หนึ่งศูนย์ พิษณุโลกนะครับ เก้าร้อยห้าสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ ทอศูนย์สอง ลพบุรี เจ็ดร้อยหกสิบห้า กิโลเฮิรตซ์ ทอศูนย์สี่ ตาคีนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ และรับชมไลฟ์สดกันได้ที่ทาง Facebook ทางเพจ แอดเทวดา จอโค้งเรดาร์ผ่านโลกนะครับ สามารถเข้ามารับรับชมกันได้นะครับ
ของพ่อไทย ยาม
ส่งเสียงสัญญาณมาทักทายกันได้นะครับ และติดต่อเข้ามาสอบถามกับผลิตภัณฑ์สินค้าของบริษัทเรากันได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 ห้า ห้า สี่ สี่ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า หก หก เก้า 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 นะครับ ขณะนี้เป็นการเทสออกอากาศก่อนที่จะออกอากาศจริงนะครับ
จะได้พัฒนา
ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าพี่จักรีและพี่หนุ่ยนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาตอนเย็นนะครับ น้องหม่ำพัสวี วันเสาร์อาทิตย์นะครับ น้องตะกตัญญูและน้องพิมพิมพ์สิริครับ สามารถรับชมรับฟังกันได้ครับ
ผมนี้เป็นจ่าเงินเดือนมันน้อยนายเรือนายร้อยก็น้อยเหมือนกัน ถึงจะมี
เพจแอดเทวดา จอโค้งเรดาร์ผ่าโลกนะครับ
เหมือนกันทุกราย ลูก
อีกสักครู่ครับ พี่หนุ่ยและพี่จักรีนะฮะ วันนี้สวัสดีครับ
กลายทอเราสู้ไม่เคยแนงนาย ถึงตัวเราตายยอมถวายชีวิต ผมนี้เป็นจ่าถึงยศจะน้อยไม่เคยท้อถอยก่อสร้างคว มดี ขออยู่ใน ร่มพระบารมี ด้วยศักดิ์ศรี